ฉันฉันถามหล่อนจะไม่ได้ถามผู้ชายอีบ้า
ก็หนูถามผู้ชายไง
อ๋อว่าผู้ชายชอบหล่อนหรือเปล่า
ใช่
หล่อนโสดมานานแค่ไหนแล้ว
สองสองชั่วโมง
อะไรนะ
อะไรนะไปว่าไงนะ
สองชั่วโมง
มันก็เลิกเธอ
เล่นเกมเยอะก็เลิก
ผู้ชายไม่สนใจเธอเนาะ
หนูก็ไม่สนใจเขาค่ะ
เออนี่ไง
มันคือตัวหล่อนหล่อนจะนั่งแอปบิดไปบิดมาไปแอปช่องนู่นที่
ก็อยู่กับผู้ชายก็ต้องแอบนิดนึงแม่
อ๋อหล่อนอย่างหล่อนมันแอปไม่ขึ้นแล้วยายเบนเดี๋ยวช่วงหน้าหล่อนมาสัมภาษณ์
เฮ้ยกลัว
สนับสนุนโดย Mazda บาโดบากิและ Sleeping Mask จากเกาหลี ผิวสวยไม่ยาก แค่มาสคู่กัน
อะไรดีผมก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริง ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
นายชอบเหมือนเดิม นายดื่มสกอตรังนกแท้รอยัลโกลทุกวัน สกอตรังนกแท้รอยัลโกลรังนกแท้สีเหลืองทองจากถ้ำธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์เริ่มวันดีๆ เช้านี้ดื่มสกอตรังนกแท้แล้วหรือยัง
ถ้าแชมพูที่ใช้ทำได้แค่บำรุง แต่เจอควันทีความหอมหายวับ ใหม่ Rejoice Jeju Rose Collection เกาหลี พร้อม สาม คุณค่าในหนึ่ง กลิ่นหอม นุ่มสลวย พร้อมช่วยบำรุง ใหม่ Rejoice Jeju Rose
คุ้มแซงโค้งครั้งแรกพิซซ่าคลาสสิกถาดกลางแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ที่เดอะพิซซ่าคอมพานีอร่อยวนไป ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold Star สฟิงโกไมอิลินเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และมี L-ทริปโตเฟน เพราะการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
แม่คะ Don't stop me now
เอส ยี่สิบหก Gold Star ใหม่
สฟิงโกไมอิลินเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยล์ทองแดง คุ้มประกันสูงสุด สิบ ปี ทั้งทนทั้งคุ้มเลือก Carrier Copper
ขอดูฟันหน่อยสิคะ
เพื่อนกันเพื่อนกันเฉยๆนะเบฟ
บอกแล้วใช่ไหมให้เตือนทุกวันอังคาร วันอังคาร วันฟู้ดแพนด้าลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมส่งฟรีทั้งวันทั้งแอป วันอังคารวันฟู้ดแพนด้าถึง สามสิบ สิงหาคมนี้สั่งเลย
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยล์ทองแดง คุ้มประกันสูงสุด สิบ ปี ทั้งทนทั้งคุ้มเลือก Carrier Copper
เพียงหนึ่งช้อน เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ด้วย Vanish
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บสามซอง จุฬาเฮิร์บ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม
แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ฤกษ์ดีนะคะ เกิดวันนี้วันอังคาร
วันอังคาร
ดิวผู้พันวันอังคาร เก้า ชิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
อยากออกไปสนุกแต่อากาศร้อนทำให้ผมมันและคัน ใหม่ Dove Fresh Nourishment ช่วยลดความอับชื้นและการคันหนังศีรษะ Refresh ผมสดชื่น นุ่มถึงปลาย ซื้อทรีทเมนต์สองแถมสองที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
มีคนบอกว่าผมเป็นคนกวนๆแต่จริงๆแล้วผมเป็นคนแกงแกงแกงไหนอะรอยไทยชอบแกงต้องรอยไทย รอยไทยรสชาติมันโดนใจ รอยไทยอร่อยแบบไทยไทยจัดจ้านในแบบคุณไม่ต้องปรุงก็โดนใจ จัดจ้านกันทุกรสต้มข่ามัสมั่นแกงเขียวหวานแกงส้มแกงพะแนงแกงเผ็ดแดงก็ร้อนแรงนี่ไม่ได้มาช้อนแกงอร่อยแบบไทยจัดจ้านในแบบคุณรอยไทยใครทำก็อร่อยอัมพลฟู้ด
คุณอาจคิดว่าแค่พลาสติกหลอดเดียว แต่ได้ทำลายบ้านหลังเดียวของพวกเขา และแหล่งอาหารของอีกหลายชีวิต ร่วมกันใช้หลอดกระดาษไมโลรุ่นใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แข็งแรงขึ้นและอร่อยไปกับไมโล หลอดกระดาษไมโลปรับปรุงใหม่เพื่อลูกของคุณเพื่อโลกของเรา
หอม
รสดีตัวการความหอมอร่อยกลมกล่อมมีส่วนผสมจากเนื้อหมูเน้นๆกระเทียมพริกไทยคัดสรรมาอย่างดี
โอ้โห หอม จัดจ้าน
กลมกล่อมได้รสหมูแบบนี้รสดีเท่านั้นต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาผู้คนรสดี
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บำรุงร่างกายบำรุงโลหิตบำรุงประสาทเฮโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดงอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เนสกาแฟห้าซองตบตบตบ
ตบอะไรอ่ะ ก็ตบซอง
ลุ้นช็อปทองทวีทรัพย์แจกแก้วทองทวีทรัพย์และจี้ทองทวีทรัพย์ทุกเดือน
ห้าซองห้าซองเนสกาแฟห้าซอง
แจกครบทุกภาคกับเนสกาแฟรวยทั่วทุกภูมิภาค เพียงเขียนชื่อที่อยู่เย็บติดมากับซองเนสกาแฟ Blend and Brew แล้วส่งมาตามที่อยู่นี้
ส่งแล้วได้เธอเหรอ
เนสกาแฟลุ้นทองทวีทรัพย์วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
O C Sense Go standing by.
Mission control.
สบายสบายก็นี่มื้อเที่ยง จัดให้เต็มที่กับ เค เอฟ ซี The Box Club เริ่มต้นเพียงชุดละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
แซลมอนจากนอร์เวย์ เติบโตอย่างช้าๆในน้ำที่ใสสะอาดและเย็นเฉียบ รสชาติที่อร่อย มอบความลงตัว ในทุกมื้ออาหารแซลมอนจากนอร์เวย์
ใหม่ ดาวนี่ โดดเด่น สะกดทุกสายตาทุกที่ ด้วยเทคโนโลยีน้ำหอม Perfume Pearl ใหม่ ดาวนี่ Passion ความหอมตราตรึงใจติดทนนาน ใหม่ เพิ่มปริมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแค แต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ ใหม่ Clear สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free
สนับสนุนโดย ปากดีขนาดนี้ช่วยดูแลช่องปากและฟัน มดดำเลือก ยาสีฟัน Wonder Smile ครีมเปลี่ยนสีผม Schwarzkopf Natural and Easy สูตรไม่มีแอมโมเนีย
ต้องยอมรับว่าวินาทีนี้เป็นการตอกย้ำความสำเร็จของใต้ล่าเนาะ
ครับ